จ้ะ สวัสดีเจ้าพี่น้องสุผู้สูนนะเจ้าเนาะนี่เจ้าแม่งเข้าบ้านมา นี่ ข้างหัวเลยเจ้า นี่ก็ ปักเนาะ นี่เจ้าต้นกอไผ่เจ้า ไผ่เก่าน้องแหงไปเจอเนี่ยเจ้าโอ้ยกรีดเลยเจ้าตะกี้ นี่เฮ็ดไผ่เจ้า โอ้ยพี่น้อง ป่ะ ป่ะ เจ้าน้ำแพงเหมือนตันได้มาพอมันยุบไปหลายดอกแล้วนะเจ้านี่นะ โอ้ยพี่น้อง นี่เอาไปมกนะเจ้าเนาะหรือว่าอย่างก็เอาไปแกงใส่นอเนี่ยป้าติ นี่เจ้า โอ้เป็น เป็นห้องเฮ็ดขอนไผ่เจ้า อย่างเฮ็ดขอนเนี่ยเจ้าเนาะอันนี้เขาไม่ได้มาหันมันเจ้ามัน กำลังมาเคลียร์ตะกี้เนี่ยก็เลยมาหันใส่เจ้า นี่ เป็นห้องเฮ็ดขอนไผ่ ลำเจ้านี่ก็เฮ็ดขอนขาวนี่ นี่ลักษณะดอกการดอกปื้นดอกนะเจ้า อืม เก็บเอาเลยเจ้า ฝนก็ตกลิ้นๆนะเจ้าตอนนี้นะอือ พี่น้องเอ๋ย <laughs> เดี๋ยวเราไปตัดตีเนาะเดี๋ยวค่อยไปตัดเจ้า เอาไงเนาะ ไม่ได้เอามีดมานะเจ้า อืม ก่อเดียวเนี่ยจ้ะเนาะ นี่นี่กำลังจุ๋มเจ้า เว้ย มันจะเหมือนกับเห็ดขอนขาวนะเจ้าเนอะรสชาติเนอะเจ้าเอาไปมกนะเจ้าเนาะใส่ใบตองมกนี่เจ้า เห็ดออกข้างหัวนะเจ้าพี่น้อง อืม นี่เจ้า ยุงจะหมดตัว ฝนก็ตกลิ้นๆนะเจ้าพี่น้อง เสียดายนะเจ้านี่ตรงนี้เน่าไปแล้วนะ จ้า ไม่ได้มาพอมันเจ้า อือดอกใหญ่ขนาดเลยเจ้าตรงนี้นะ อือ จะเต็มแล้วเจ้าเนาะโอ้จะเต็มตะกร้าแล้วเจ้า อืม อืม อันนี้จะจะมกเจ้าสู้ให้ตั้งปอสุกินกิน อืม เจ้าพี่น้อง ฝนก็ลงกำลังลงเม็ดนะเจ้าเนาะ วันนี้ฝนตกไปปล่อยทั้งวันเลยเจ้า โอ้ย นี่เจ้าอันนี้มันก็กำลังเป็นจุ่มมันเนาะตอนมันอ่อนๆมันจะเป็นสีออกม่วงๆนะเจ้าเนาะ ก็อันนี้น้องเพชรก็จะเอามาไว้ฮะนะแบ่งเจื้อเนาะบางส่วนก็ต้องเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะเจ้าเนาะนี่เจ้ากอเดียวนะเจ้าเนาะพอแล้วเต็มตะกร้าเลยเจ้า นี่ถ้าเอาไปแยกกับข้าวนี่ไปมกนี่ทำได้หลายมกเลยเจ้า โอ้ โอ้ได้เจ้าพี่น้อง <laughs> ฝนตก โชคดีขนาดเลยเจ้าพี่น้องเอ๋ยนี่มาแป๊บเดียวเจ้าเนาะก่อเดียวเนี่ยเจ้าเนาะไผ่ก่อหนึ่งได้เฮ็ดอยู่ตะกร้าหนึ่งเลยเจ้าไปเดี๋ยวนี้จะต้องแทงเดี๋ยวจะเอาไปมกนะเจ้ากินมาแล้วนี่พอดีละ เนาะไปเติมกับแจ่วเฮ็ดมกเฮ็ดพอละก้ากับเขาวันนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าเนอะสวัสดีเจ้า หอมหอมเจ้า นี่จะจะมกเฮ็ดเดี๋ยวจิบ มันลองขอเนาะ นี่เจ้ามกเฮ็ดวันนี้ ต้องแบ่งจิ้มกันนะเจ้าเนอะแล้วเนาะเดี๋ยวรอกินพ่อโมเจ้า นี่เจ้ามกเฮ็ด อืม อร่อยเจ้า เห็ด เอิ่ม อันนี้เห็ดไผ่นะ อืม